สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้คุณครูแมวเหมียวกำลังสิเดินทางไปบ้านสวนสวรรค์นะคะ สวนสวรรค์ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร พร้อมกับมุกวรพงษ์เนาะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องมานะ FC คู่หูดูโอมุกแมวคนทำเพลงสบายดี
ค่ะ
สบายดี
มื้อนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสเด้อ ครูแมวเหมียวก็สิได้ลบคำสบประมาทได้แล้วได้ว่าที่บอกว่าไปบ้านสวนสวรรค์มื้อใดล่ะ
แจ้ง เอาแต่ฝน แจ้งปาง
เอาแต่ฝนไปนำมื้อนี้ โอ้ย แดดแจ้งจ่างป่าง
แจ้งจ่างป่าง
มีนัดกันกับคุณย่าไว้เนาะค่ะมื้อนี้ มีนัดกับคุณย่าไว้ว่าสิคุยกันเรื่องทำบุญนะคะ กำลังเดินทางไปว่าจะกำหนดมื้อใดเนาะค่ะ จะเป็นมื้อใดเดี๋ยวกับพ่อๆแม่ๆหลายๆคนที่อยากร่วมทำบุญกับคุณย่าเนาะค่ะ ที่บ้านสวนสวรรค์เป็นวัดเนาะค่ะ คุณครูก็จะไปคุยกันตกลงกันมื้อนี้ล่ะนะคะ เดินทางไป แล้วก็ไป
จักกิโลเนาะจากนี้ไปนี่
นี่ประมาณ 30 กว่าโล 30 กว่าโล
30 กิโลเนาะ
นะคะ ประมาณ 30
อันนี้เขาอยู่โพนยางคำเนาะ ออกมาจากโพนยางคำเมื่อกี้
จากในเมือง 30 กิโล แต่ว่าจากเฮือนเฮานี่เอาตีว่า 40 กิโลซะไป
ครับ
นะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดินทางจาก
บ่ไกล บ่ไกลเนาะ
ขึ้นภูพานวิน
ฟ้าฝนเป็นใจแท้มื้อนี้ แปดแจ้งจ่างป่างมื้อนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ก็สิ
ว่ามันสิไปตกอยู่ภูบ่
<laughs> แล้วเข้าก่อนเนี่ยไปตกอยู่เทิงภูค่ะ
<laughs>
แต่ว่าก็อยากอันนี้ก็บ่อยากให้มันเป็นที่แบบว่า โอ้ ครูเหมียวไปยามใดละฝนตกกู้เทื่อกู้เทื่อเนาะ ก็อยากให้มันแจ้งๆ แต่ว่ามื้อนั้นไปก็แจ้งๆ คือนี่ล่ะ ก็ไปตกอยู่เทิงภูนะคะ พอมันอยู่ในช่วงฤดูฝนเนาะ บางทีก็หลีกเลี่ยงบ่ได้
เลี่ยงบ่ได้คือว่า
นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือเย็นๆ หนาวๆ นะคะ อยากค่อนข้างอยากหนาว
เอา มีแนวไปต้อนติดยากันนิดหน่อยเขาก็เนาะ
อ๋อ กำลังว่าสิซื้อปิ้งไก่นั่นล่ะเนาะไปกิน
ปิ้งไก่เนาะ
เด็กฝากเด็กน้อยนะคะ คุณย่าเพิ่นก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิกินได้ดีส่ำใดเนาะ เออ ก็ซื้อปิ้งไก่นี่แหละ แวะซื้อปิ้งไก่ เขาสวนกวาง ปิ้งไก่หยังก็แถวๆ ทางนี่ล่ะ ฝากเด้อ น้องขิงก็ได้
<laughs> คุณย่าก็ว่าสิแกงหน่อไม้ให้กินบ่มื้อนี้เนาะ
คุณย่าเพิ่นว่าบ่แม่นได้ เพิ่นว่าเพิ่นสิแกงหวายล่ะ
อ๋อ ติ
ก็ถาม
เอา เฮาก็กินเพื่อนี่ล่ะ กินเพื่อพี่น้องนี่เนาะ เออ เป็นจังได๋ แกงหวายภูพาน
แต่ว่าคุณครูว่าก็แล้วแต่คุณย่าสะดวกเนาะ ย่าน
แหม เฮาบ่อยากรบกวน เฮาบ่อยากรบกวนปานใด
เพิ่นก็บ่สำบายนำเด้ เพิ่นบ่ปวดฟันปวดหยังเนาะ ก็บ่เลยบ่อยากรบกวน เพราะว่าเฮาก็อยากไปคุยกันเป็นธุระเนาะ คุยงานคุยหยังกัน เว้าเรื่องราวบักหล่าน้อยมานะก็บ่ได้มาดอกพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าคนละประเด็นที่
คนละประเด็น เฮาทำบุญให้วัดกับเสริมบารมีให้น้องนั่นล่ะ ว่าง่ายๆ
แม่นๆ ว่าสิกำหนดไว้มื้อใด คุณครูก็ตั้งใจว่า เออ วันเกิดน้องมันเดือนธันวาเนาะ จริงย่าเพิ่นอยากได้เดือนเมษา บัดนี้คุณครูก็เลยว่ามันคือสิไกล
ไกล แท้เนาะ ไกล ไกล
เออ เฮาก็ติดบุญติดงานอยู่แถวบ้านเฮา ก็เลยเอาเดือนธันวานี่ล่ะ ก่อนปีใหม่ น่าสิพอดีประจวบเหมาะ แล้วก็ถือว่า เป็นมื้อหนึ่งที่สำคัญกับน้องนำเนาะ ไหนๆ เฮ็ดอยู่ในบ้านน้องแล้วก็ดึงให้มันเข้าหยังก็เข้าสิ่งที่มัน
มีที่มา
เชื่อมโยงกันไป เชื่อมโยงที่มาที่ไปร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งว่าเพิ่น
น้องบ่ได้มา น้องก็อาจจะฝากทำบุญก็ได้ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อันนี้เฮา
อ๋อ ครอบครัวของน้องเนาะ ครอบครัวของน้อง
ครอบครัวของเพิ่น เพิ่นชวน เพิ่นชวน
คุณย่าชวน
ค่ะ เฮาก็เลย
เอาชวนทำบุญมันดีได้ ชวนทำบุญนี่
แม่น พ่อแม่หลายๆ คนก็ประสงค์ โอ้ย อยากจะร่วมทำบุญหลายขนาดได้ คิดว่า
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขวัญที่เขาว่า บ่มีโอกาสได้มาก็ฝากปัจจัยหน่อยหลายก็มาเนาะ บ่ได้ว่าเด้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
5 บาท 10 บาทก็สมทบไป เพราะว่าเฮาบ่ได้ตั้งเป้าเนาะ
อันนี้คือความตั้งใจของเพิ่น คุณครูก็เอา
เฮาไปสมทบเพิ่น
เฮาก็ไปสมทบกับเพิ่น ได้หน่อยได้หลายก็อยู่ที่ร่วมมือร่วมใจกัน หน่อยก็เป็นหยังเนาะค่ะ
บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้ตั้งเป้า เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยัง บ่ต้องมีมหรสพครบงานหยัง เฮาก็มีเท่าใดก็ยกให้วัดไปหมดเลย
ผู้ใดสิมาร่วมทำบุญนำกัน มาเล่นมาเที่ยว บ้านน้องมานะก็มาได้เด้อค่ะ เพราะว่าที่พักที่หยังนี่ที่เพิ่นจัด
สะดวกเนาะ
อยู่ในหมู่บ้านของน้องจริงๆ อะ ก็มีอันตรงที่น้องเคยทำงานก็คือเพลินพยุงเนาะค่ะ
เพลินพยุง
เดี๋ยวคุณครู
รีสอร์ท รีสอร์ท
จะเข้าไปกิน
อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปเบิ่งว่าคันไผสิมาก็สิมีพักบางนี่บางนี่ก็ไปเบิ่งใหม่
แม่นค่ะ คุณครูน่ะไปเบิ่งคักแล้วนะคะ ไปเบิ่งคักแล้ว แต่ว่าบ่ได้เจอเจ้าของเพิ่น คุณหนิงนะคะ
เพิ่นอยู่อยู่บ่ล่ะ
เพิ่นโพสต์อีหยังจัก บ่ได้ถาม บ่นัดค่ะ คันนัดแล้วบ่พ้อ คราวก่อนนี่นัดกัน <laughs> นัดกันแล้วบ่พ้อกัน ก็เลยบ่นัดดีกว่าเนาะค่ะ ไปได้ เพราะว่าเคยไปแล้วก็คุ้นเคยแล้วล่ะนะคะ เจ้าของเพิ่นก็ อุ้ยนะคะ ดีใจบริการ เพิ่นก็โพสต์ไว้อยู่ว่า
ไปนั่งกินกาแฟเนาะ อยู่ว่าอันร้านอาหารที่น้องเคยไปเฮ็ดเนาะ เคยไปทำเนาะ
แม่นแม่น
ตามรอย ตามรอย
เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะไปตามรอย MV นำเด้อ คุณครูจะไปถ่าย
MV นำ
MV นำมื้อนี้ <laughs> รอเบิ่ง รอเบิ่งสิเป็นนางเอกนะคะ
ครับ
จะเป็นนางเอกเองได้ คุณครูก็ได้เนาะ อันนี้เรื่องม่วนๆ เนาะ เบิ่งหมอลำแล้วมีมิตรภาพดีๆ เกิดขึ้น เฮาก็จงหยังก็ดีใจเนาะ เว้ากันม่วนๆ มีหมู่ โอ้ พ่อๆ แม่ๆ
เป็นเหมือนญาติพี่น้องกันแหละนะ
อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ส่งข้อความคุยกับคุณครูนี่ส่วนตัวม่วนนำกันซุมื้อซุมื้อเด้ บ่เหงาเลยล่ะ บางคนแต่กี้เพิ่นก็เหงาเนาะ ลูกเต้าเพิ่นใหญ่คือเฮานี่ล่ะ ลูกเต้าเพิ่นใหญ่แล้ว บ่ได้คุยกับไผ พอคุยนำกันแล้วรู้สึกว่าม่วน มีความสุข บัดนี้ชวนทำบุญเพิ่นมันแฮ่งห้าวกว่าอันแนวอื่นอีกเด้บัดนี้
บางคนว่าอย่าฝาก ว่าอย่าเพิ่มฝาก เพราะว่าทันได้มื้อซ้ำเนาะ
เออ บ่ทันได้ฮอดมื้อฮอดเว็น เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ขอ
เอาบัญชีไว้เนาะ ซื้อบัญชีไว้ ค่ะ สามารถอะไร
เดี๋ยวจังวางแผนว่าแบบใดแบบใดกันเนาะ ต้องปรึกษากัน เพราะว่าเป็นทำบุญร่วมในฐานะ FC เด้ บ่แม่นฐานะของคุณครูแมวเหมียวใด ฐานะ FC น้องมานะที่จะเอาไปร่วมสมทบกับทางของ
คุณย่า คุณย่า เพิ่น ครอบครัวเพิ่นน่ะเนาะ ครอบครัวเพิ่นน่ะล่ะ ว่าไง
แม่นแม่น อันนี้ก็คือสายการทำบุญเนาะ บางคนเนี่ย โอ้ย เพิ่นอยากทำบุญอันนี้เด้ เพราะว่า
เขาบ่มีโอกาส
ส่วนมาก FC ของน้องก็เป็น ผู้มีไคแน่แล้วน่ะ เว้าง่ายไคแน่ เพราะว่าลูกเต้าใหญ่เนาะ บ่ได้มีภาระอีหยัง ก็อยากทำบุญ
สายบุญ
อายุหลายแล้วก็อยากทำบุญนี่ล่ะนะ อายุ
เห็นว่าทางพี่สุวรรณมาอยู่ทางอันหยังก่ออยู่
ทางบุรีรัมย์
เพิ่นก็จะเอารถตู้มาเนาะ พี่สุวรรณเนาะ
แม่นๆ จะเอารถตู้มานำ
เพิ่นเอามากับญาติพี่น้องเพิ่นก็สิมาเป็นคันหมดเลย
ก็ดีใจอยู่ได้ว่ายังมีทางอื่นมาสมทบเฮาแน่ สิได้เห็นบรรยากาศ
ปกติเขาเจ้าก็เดินสายทำบุญอยู่แล้วนะ
แม่นค่ะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
จริงๆ แล้วก็คือ อู้ มันเป็นสิ่งดีๆ เลย ม่วนเลย บาดนี้เบิ่งหมอลำก็ได้มิตรภาพ ได้ญาติได้พี่น้องหลายๆ เห็นกันพ้อกัน นู่นนี่นั่นเนาะ เว้ากันให้ฟังส่วนตัว เรื่องราวแบบนั้นแบบนี้สู่กันฟัง ข้อคิดข้อแนะนำดีๆ
พี่น้องอยู่ FC ของน้องอยู่แถวๆ สกลนคร แถวในเมืองหรือแถวไอ้ละแวกนี่ก็ ไผอยู่ใกล้ก็เชิญไปเนาะ
แม่นๆ ผู้ใด
เชิญไป
ที่จะมาได้ เฮาก็สิร่วมตัวกัน
ร่วมทำบุญนำกัน
ร่วมตัวกันไป
เดินทางสะดวกนะเนาะ มาได้
ไปนำกันนี่แหละ ไปพ้อกันบ่ไกลเลย
พ้อกัน บ่ไกลเลย
ทางขึ้นไปนี่สะดวกสะดวก สมัยกี้คุณครูเหมียวเที่ยวขึ้นไปน่ะ เป็นทางสองเลน รถ 10 ล้อ รถพ่วง รถบัสโดยสารน่ะนะ ลงมาน่ะ โอ้ย สั่นทดๆ พุ้นใด เดี๋ยวนี้คู่มื้อนี่มันเป็นสี่เลนนะคะ เป็นสี่เลน เห็นบ่ ด้านหน้ามุกปั๊บไปทางหน้าพู้นที่เฮาจะไปนะคะ ทางหน้าพุ้น
ปั๊บดูบ่เต็ง
ค่ะแม่ เห็นบ่ ทางหน้าภูพาน
เดี๋ยวนะ
กลับกล้องได้บ่
ที่มากลับดีกว่า
เออ แม่น ลองกดเบิ่ง กดเบิ่งนะคะ คุณครูแม่เหมียวขับรถนะคะ
คือบ่ไปเนาะ
มันบ่แม่น อันนี้มันบ่แม่น มันจะเป็นลูกศรย้อนกลับ โอ้ยเนาะ <laughs> เอา บ่ต้องเบิ่งดอก เฮ็ดบ่เป็นก็ได้ เออ แต่ว่าอยากให้เห็นนี่คือบรรยากาศเทิงภูที่เฮากำลังจะไปเลยนะนี่ มุกวรพงษ์คือเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
มันคือมีลูกศรเนาะ
มีตัวเนาะ สร้างเป็น เอา บ่เป็นหยัง เอาตามนั้นล่ะนะคะ อุ้ย เครื่องบินกำลังลงนะ เครื่องบินกำลังลง เครื่องบินกำลังลง
เดี๋ยวเว้น
เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถนะคะ เครื่อง อ้าว จะเห็นว่าสกลนครกับเครื่องบินก็มีเด้อ เครื่องบินก็มี จังได๋สิบ่เป็นเนาะ เอ้า เนาะค่ะ เครื่อง อ๋อ มันเป็นถ่ายอันนี้บ่ เอา บ่เห็นสับเครื่องบินเนาะ เอา บ่เป็นหยัง เอา นะคะ เอา ต่อ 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 วรพงษ์เพิ่นผู้ขับรถเนาะ ก็อยากไป เดี๋ยวเสียเวลา นัดกันยาไว้แล้ว เอา
เอา ทักทาย เดินทางเลย
เอา เดินทางซะเนาะ สิได้กลับ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ลำลาสู่ผู้ทุกคน แล้วจังพ้อกันเด้อ ในไลฟ์สดแน่ ในคลิปแน่ มื้อนี้เต็มที่เด้อ พ่อแม่นะคะ เชียร์ผู้แม่เหมียวนำเด้อค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ ครับ เดินทางก่อนครับ